ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินออนไลน์นะครับในส่วนของ Shopee Pay นะครับหรือว่า True Money Wallet ก็มีให้เราเลือกแลกรางวัลนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นรางวัลของ Shopee Pay นะครับทั้งหมดหกร้อยบาทเดี๋ยวจะแลกให้ดูเลยว่าวิธีการแลกแล้วก็วิธีการรับเงินเข้า Shopee Pay เนี่ยทำแบบไหนอย่างไรใครสนใจฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยดูได้ในคลิปเลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า AttaPoll นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เปิดมานานแล้วเนาะการใช้งานเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยสมัครหรือว่ายังไม่รู้จักแอปเนี่ยก็ดูคลิปก่อนได้หากสนใจค่อยลองไปดาวน์โหลดทีหลังได้นะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยการสมัครนะครับผมสมัครได้ฟรีเนาะไม่เสียค่าสมัครนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS วิธีการสมัครก็จะมีสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าใช้งานไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะสอนทีละเมนูสิ่งแรกเลยนะครับอยากจะให้กดมาที่เมนูที่สี่นะครับ My Profile เนาะที่เป็นรูปคนนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้เลยนะครับคำว่า Profile นะครับที่เป็นรูปคนเนาะอันที่สองกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Profile Data นะครับในการกรอกข้อมูลนะครับเหมือนกับการตอบแบบสำรวจส่วนตัวของเรานะครับก็อยากจะให้ทุกคนกรอกข้อมูลตามหัวข้อตรงนี้ให้ครบทุกหัวข้อเลยนะครับให้เรากรอกให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็น enter in invite code ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการใส่รหัสรหัสโค้ดของการเชิญเพื่อนเนาะ referral นะครับใครที่มีรหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็สามารถมากรอกลงในช่องนี้ได้แล้วก็กด submit ได้เลยมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เนาะแล้วแต่เราว่าเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับการแจ้งเตือนนะครับถ้าเราอยากจะให้มีการแจ้งเตือนนะครับจากงานหรือว่ามีงานเข้ามามีอะไรต่างๆเข้ามานะครับมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นที่มือถือของเราเนาะก็เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็จะมีการออกจากระบบนะครับส่วนเมนูด้านล่างนะครับคำว่า delete account เนี่ยจะเป็นการลบบัญชีนะอย่ากดลบตรงนี้นะครับถ้าเรายังอยากเล่นต่อหรือว่าถ้ากดเผลอลบไปแล้วเนี่ยยอดเงินที่เราทำไว้เนี่ยมันก็จะหายเลยนะครับแต่ถ้าเราเลิกเล่นแล้วนะครับเราไม่อยากใช้งานแล้วเนี่ยเราอยากจะลบข้อมูลออกจากในส่วนของตัวแอปเนี่ยก็กดลบ delete account ออกไปเลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของเมนูที่หนึ่งเมนูที่หนึ่งเนี่ยก็จะเขียนคำว่า survey นะครับตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีงานต่างๆเข้ามาให้เราทำเนาะเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะสำหรับตัวอย่างงานนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเป็นค่าเงินให้ดูเลยเนาะว่างานที่เราทำเนี่ยมันจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในการทำนะถ้ามีงานเข้ามาแบบนี้ก็ให้เรากดตรงลูกศรด้านหลังตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปทำนะครับตอบแบบสำรวจเพื่อที่จะรับเงินรางวัลตรงนี้ได้เลย ค่าเงินนะครับมันจะขึ้นเป็นค่าเงินบาทนะครับที่เป็นตัว B นี้นะครับผมเป็นค่าเงินบาทเนาะเราดูตามยอดนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำให้ผ่านนะถึงเราจะมีรายได้ตรงนี้นะครับถ้าเราทำไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับผมต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับคำว่า wallet นะครับ wallet เนี่ยก็จะเป็นรายได้ตรงนี้ให้เราดูเลยในกรอบสีแดงนะครับ หกหกสี่จุดสามหนึ่ง บาทนะครับผมเราก็จะมีคำว่า cash out ด้านล่างนะครับด้านล่าง cash out เนี่ยมันจะมีคำว่า skill แล้วก็ donate นะครับส่วนตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประวัตินะครับในการทำรายได้ของเราว่าเราเนี่ยทำรายได้จากช่องทางไหนมาบ้างนะครับหนึ่งเลยคือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเนาะที่เราจะมีรายได้สำหรับช่องทางที่สองเนี่ยก็จะเป็นรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนที่เขาทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการทำรายได้เนาะต่อไปนะครับมากดที่คำว่า cash out นะครับสำหรับ cash out เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกถอนเป็น Skrill Donate True Money นะครับ Shopee Pay นะครับและก็ของรางวัลอื่นๆที่เขามีให้เราเลือกนะครับในการแลกรางวัลของแอปนี้เนี่ยผมจะแนะนำเพียงแค่สามรายการที่เราสามารถแลกได้หนึ่งคือ Skrill นะครับบัญชี Skrill นะครับถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับใครไม่มีก็เลือกเป็น True Money สำหรับ True Money เนี่ยจะเป็นการรับเหมือนบัตร True เนาะบัตร True ก็เอาไปเติมเข้า True Money Wallet ได้นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในการแลกเป็นบัตร True เนี่ยเมื่อเราแลกไปแล้วนะครับถ้าเรานำไปเติมเข้า True Money Wallet นะครับจะโดนหักค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนกับบัตร True นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมเยอะนะครับก็เลือกเป็น Shopee Pay ก็ได้สำหรับ Shopee Pay นะครับจะเป็นการเติมเข้าไปที่บัญชีแอป Shopee เนาะแต่เป็นในส่วนของ Shopee Pay ก็จะคล้ายๆกับบัญชีของ True Money Wallet Shopee Pay เนี่ยก็สามารถนำไปซื้อของในแอป Shopee ได้หรือเอาไปโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับครั้งแรกเนี่ยโอนฟรีนะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมครั้งต่อไปนะครับจะเป็นการโอนโดยการเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทนะครับซึ่งมันจะโดนหักค่าธรรมเนียมน้อยกว่าของ True Money นั่นเองนะครับในการแลกของ Shopee Pay นะครับก็จะเริ่มต้นรายการที่สองร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับผมมียอดเงินอยู่ที่หกร้อยบาทผมสามารถเลือกรายการห้าร้อยได้เนาะแต่ว่ามันแลกได้ไม่หมดนะครับผมก็เลยจะเลือกเป็นอ่าสองร้อยเนี่ยสามครั้งนะครับกดเลือกรายการก่อนแล้วก็กด redeem card ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดโอเคนะครับมันก็จะโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมมันใช้เวลาไม่นานนะในการแลกนะครับนะครับพอแลกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราทำการนะครับเติมเงินไปที่แอป Shopee เลยนะครับกดเรียกร้องได้เลยนะพอเราทำการกดเรียกร้องเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งวันหมดอายุนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปด สองพันยี่สิบห้านะครับเงื่อนไขในการเติมนะครับก็มาดูตรงนี้เลยมันเขียนว่ากรุณาคลิกที่นี่เพื่อดูบัตรของขวัญของคุณเนาะก็กดได้เลยจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นนะครับเป็นในส่วนของรางวัลสองร้อยบาทนะครับแล้วก็เติมเงินตรงนี้ให้เรากดเติมเงินจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ของ Shopee Pay นะครับหรือว่าบัญชีของ Shopee Pay เนาะใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้ทำ Shopee Pay เนี่ยก็ไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็จะเหมือนกับบัญชี Wallet นะครับที่เป็นการใช้เบอร์ในการรับเงินนะครับโอเคนะครับพอเรากดเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น Redeem Success แบบนี้นะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยก็จะหายไปทันทีนะครับ อันนี้คือวิธีการรับเงินรางวัลนะครับ เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่ Shopee Pay ทันทีนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวแอปนะครับ แล้วก็จะทำการแลกเงินอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับยอดเงินเนี่ยเหลืออยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ กด Cash Out ได้เลย แล้วก็ลองกดแลกอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจว่ามันแลกได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่เคยแลกซ้ำรายการนะครับ โอเคนะครับ กดแลกไปแล้วนะครับ รอสักครู่นะ โอเคนะครับ แลกได้นะครับ แลกกี่ครั้งก็ได้เนาะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ในการเติมเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ กดคลิกที่นี่เพื่อดูบัตรนะครับ แล้วก็กดเติมเงินใส่เบอร์ของ Shopee Pay ได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรายการที่สองนะครับ กดกากบาทด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกด Cash Out อีกรอบนะครับ แล้วก็กดเลือกรายการ กดยอดเงินนะครับ กด Redeem Card นะครับ แล้วก็กดโอเค รอสักครู่นะครับ มันทำการโหลดนะครับผมโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดเรียกร้องนะครับ แล้วก็ทำการกดดูบัตรของเราเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ของ Shopee Pay เหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้ง สาม รายการนะครับ เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงโชว์ของประวัติการแลกนะครับ ที่เราแลกไปเมื่อกี้นะครับ ในเดือนกันยานะครับ ก็คือวันที่ หนึ่ง เดือนเก้าเนาะครับจำนวน หกร้อย บาทนะครับ ขึ้น complete เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเดือนเจ็ดนะครับ สอง รายการที่ผมแลกไปเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ รวมทั้ง สอง เดือนนะครับ ที่แลกมา ห้า รายการเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะสำหรับ Shopee Pay อันนี้เนี่ยเราแลกไปเราก็เอาไปเติมเกมก็ได้นะในส่วนของ Shopee Pay นะครับ เกมไหนที่มันรับในส่วนของ Shopee Pay เนี่ยเราก็เติมได้นะครับ อันนี้คือการเติมนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่สามนะครับ เมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนเนาะ สามารถกด referral ตรงนี้ได้นะครับ ในการแชร์โค้ดแชร์ลิงก์ของเราไปยังช่องทางอื่นๆได้เลยนะครับ การแนะนำเพื่อนก็ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับ คุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนได้นะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยจะเป็นการแชร์โค้ดนะครับ เมื่อมีคนกรอกโค้ดหรือว่าคนทำรายได้เนี่ยเขาจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้เราอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนโปรไฟล์เนี่ยก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะตอนต้นคลิปนะครับสำหรับยอดเงินที่เราเติมไปที่ Shopee Pay นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนในการเติมรายได้เข้ามาแบบนี้เลยนะครับ สองร้อย สองร้อย เนาะ รวมเป็น หกร้อย บาทในการเติมนะครับอ่าโอเคนะครับ เราก็เข้ามาตรวจสอบดูในส่วนของบัญชี Shopee ของเราได้นะครับนี่ครับ มันก็จะขึ้นจำนวน หกร้อย บาทที่เราเติมเข้ามาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็มาดูรายการล่าสุดนะครับที่มันแจ้งเตือนเข้ามาเนาะ อันนี้เป็นการเติมเงินเข้าในส่วนของ Shopee Pay นะครับ อันนี้คือยอดเข้ามานะครับ มันเป็นจอสีดำเพราะว่ามันไม่สามารถบันทึกได้เนาะตอนที่เราเขียนหน้าจอนะครับ เราสามารถทำการโอนไปที่บัญชีธนาคารได้เลยนะครับผมสำหรับ Shopee Pay ตรงนี้นะครับ น่าจะมีการหักค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะ เพราะว่าผมโอนฟรีไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ AttaPoll นะครับ การทำเงินไม่ยากนะครับ โอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ